สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ไม่เห็นคลิปนี้ หลังจากได้เห็นคลิปนี้ไปแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ดูเหมือนปากกับเสียงไม่ตรงกันเลยอะ ยิเล โชคลาภ เงินทอง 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 มีเงินทองจะเกิดขึ้น เอ๊ะ จะได้เงิน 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 นะ เดี๋ยวขอดูหน่อยซิหลังจาก ที่คนเหล่านี้มาเห็นคลิปนี้นะคะ ในวันนี้ อุ้ยมีแต่เงินน่ะ ถึงมันจะต้องบุกบากขวากหนามนะ ถึงมันจะต้องมีความพยายามอะไรก็แล้วแต่ แต่มันประสบความสำเร็จ แต่ว่าที่สำคัญเลยคุณจะขาด passion ไม่ได้ คุณต้องมี passion กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำ สิ่งที่คุณกำลังจะสู้ มันมีความวิตกกังวลลึกๆนะ มันมีความวิตกกังวลลึกๆอยู่ข้างใน มีความแอบเหงา แอบ เปล่าเปลี่ยว แอบเขาเขาเรียกว่ายังไงล่ะ มันเหมือนกับว่ามันต่อสู้คนเดียวอะค่ะ มันมีความรู้สึกแบบนั้นอะ ฉันต้องต่อสู้ทุกสิ่งทุกอย่างคนเดียวอะอ๋อต้องแบบมีแบบเขาเรียกว่ายังไงนะ จะต้องมีอารมณ์มั่นคงเบอร์ไหนหรอ ฉันถึงจะได้ความสำเร็จสักที ประมาณอย่างนั้น นะคะ ใจคิดเงินอยากได้เงินได้ นะ อยากได้ความสำเร็จได้ อยากได้หัวใจได้ มีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังในหลายๆด้าน มีการเงินจะมีคนหยิบยื่นมาให้ หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะได้โชคลาภจากเด็กก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเสี่ยงโชคนะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ว่า อย่างเช่นจะไปซื้อลอตเตอรี่ของทางรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อกับคนที่หน้าตาเด็กๆหน่อย หรืออาจจะให้ลูกหลานหยิบให้ก็ได้อย่างนี้นะคะ อ่า ตอนนี้มันอาจจะมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้นบ้าง ความมั่นคงบนความไม่มั่นคง เพราะอะไร เพราะมันมีอุปสรรครออยู่ มันมีอุปสรรคขวากหนามที่คุณต้องต่อสู้ บางทีก็อิกนอไปเลย แกล้งทำเป็นไม่สนใจปัญหานะคะ มี แต่มันมี คุณต้องมี passion อะ มันอาจจะมีอะไรที่มันยัง เหมือน ที่คุณจะต้องต่อสู้หรือที่คุณยังไม่รู้นะคะ หรืออาจจะรู้สึกว้าเหวเปล่าเปลี่ยวอย่างที่บอกนั่นแหละ แต่ขอเนี่ยมันมีอาการ burnout มันมีอาการ burnout เพราะอะไร เพราะภารกิจมันมาเยอะไงคะ งานมันมาเยอะ หน้าที่มันมาเยอะ การทำออนไลน์ การทำต่างประเทศนะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ มีโอกาสสำเร็จ มีคนช่วยเหลือคุณเอาอยู่หมัดทุกอย่าง